สวัสดีผมวันนี้มาอยู่ช่อง Nong Tang Dango กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมา reaction Skibidi Toilet ตอน EP ที่ โอ้ย EP ที่ 70 part 1นะผม โห EP นี้คือยาว4 ที 27 วินะ คือยาวมาก เราไปดูกันเลย เป็นยังไงทุกคนมันต้อง โอเคมาแล้วทุกคน มา คือว่ามา EP นี้ก็ โอ้ยผมมาฉากแรกก็ ปืนไฟเหมือนที่เราเห็นในภาพ spoil นะทุกคน โอ้ เฮ้ยตัวอะไรอะ ผมแป๊บเดียวตายแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่มันรัด Cameraman EP ที่แล้วด้วยว่ะ ปืนเลเซอร์มันก็เยอะโหดเกินเยอะมากอะปืนเลเซอร์อะ นั่นมันตัวอะไรนั่นมันอะไรเมื่อกี้ เหมือนเป็นแบบ กองทัพอะไรไม่รู้อะ โอ้โหระเบิดวะน่ะ โอ้ยเดี๋ยวอ๋อ นี่มัน Skibidi Toilet เกาะอ๋อ โอ้ตอนแรกคิดจะมีตัวเดียว โอ้ ผมดูแล้วรอบนึงนะ ที่ยังเรียน โอ้ นั่นพี่ใหญ่เรามาแล้วตูม โอ้โห เอายิงใครนะเอา โอ้โห ตอนแรกผมคิดว่าเป็นแบบปืนเลเซอร์ธรรมดา เชี่ย แม่โหแม่งทุกคนมันเป็นแบบปืนไฟเลยอะโอ้โหแล้วก็มี นี่มัน G-Man แบบกองแก๊งแล้วมีดาบของพี่ไททันทีวีแมนมา นี่ฉากนี้ผมจะแบบไม่ spoil นะคือแบบ ผมโคตรชอบอะ เขาพูดว่านะ ทำให้ดู ค่อยนี้กัน เปิดให้ดูตอนท้าย อะไร โอ้คำรามยิงจู่จู่โอ้ my god โอ้โห โอ้โหโอ้โหโคตรโหดอะ ผมดูอย่างนี้เหมือนผมคิดว่าน่าจะโหดกว่าท่าน Cameraman ตอนนี้อีกอะ มันดูมันโหดมากเลยนะเว้ย แล้วพี่ท่าน Cameraman ก็ขโมยของอีกแล้ว โอ้พี่แกมันขี้ขโมยจริงๆโอ้นี่มันฉากในตำนาน ใน EP ที่58เราได้เจอไปแล้วมัน ตรงนี้เลยแต่นั่นมันแบบยิงธรรมดาอันนี้แบบปล่อยแสงรอบด้าน แล้วก็นั่งแบบเท่ๆดูพวก Skibidi หล่นตาย โห ผมจะลองกลับมาทำไอ้พวก Skibidi อย่างงี้นะทุกคนคือแบบ ไม่รู้แต่น่าทำดี เอ้ย นี่มันเจ้าดีเจนะว่ะทุกคน เฮ้ย โอ้โดดเด่นหัวเอาเอาเดี๋ยว นี่มันแอสโต toilet นี่หว่า มันเหมือนไอตัวที่มันโผล่มาใน EP ที่59เลยอะ ไม่ได้ดิ EP ที่60เลยอะ โอ้ โห เฮ้ย หัวเราะ You or you die แต่ว่า พวกนายทั้งหมดต้องตาย โอ้ my god โอ้แอสโต มันมั่นใจมาก โอ้โหอื้อหือ จะทำทีวีแมนกูพี่นั่นทีวีผม โกรธแล้วเนาะโกรธแล้วเนาะ โอ้โหสามสาวกลับมาอีกรอบนึงรอบนี้อื้อหือ เอาพร้อมอาวุธเต็มมือเลยทีเดียวเต็มแบบอาวุธเต็มเลย เอาไปแล้วเข้าไปแล้ว ยิง อู้เอา ให้ดูแค่นี้เหรอ เอาเนี่ยเกิดอะไรขึ้น อ้าวไฟดับเฉย งงว่าทำไมไฟดับวะ โอ้ my god ว้าว เอ้ย จบนี่เหรอฮะ โอ้โห โอเคทุกคน ให้มาดูแบบพวกนี้กันนะผม พอมาฉากแรกเนี่ย เราจะได้รู้ว่าไอ้กระดาษทิชชู่นั้นคือ ระเบิดนั่นเองทุกคน แล้วก็ ต่อมานั่นคือเป็นแบบปืนไฟที่มันใช้กันนะผม โหแล้วผมสังเกตนะทุกตัวนะทุกตัวนี่มี jetpack ทุกตัวแล้วมีหูฟังมีแว่นกรองแสงทุกตัวนะ แล้วไอ้ตัวที่มันถือปืนยิงปืนอะ คือตัวอะไรวะ ให้ผมขอปรับภาพก่อน เอาสูงขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคน ขั้นสูงเอา100ไปนี่เลย ภาพก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย โอ้โหรอบนี้พวก Skibidi คือแบบขับรถมาเลยทุกคน แล้วนี่ พี่รัฐคาแมนเรามานับกันว่าพี่แกจัดการ Skibidi Toilet ไปกี่ตัว อ่ะ เป็นไง ให้หนึ่ง อ่ะ นับกันนับนับนับมาหนึ่ง อ่ะ หนึ่งเอาหนึ่งละหนึ่ง สอง อ่ะ สามสองแล้วนะอ่ะสาม สามตัวอะ สามอะสามตัวแล้วอะ ภาพแม่งสั่นต่อสี่โอ้โห สี่ตัวนะ สี่ห้า หก เจ็ด แปดแปดตัว เก้า 10 11โอ้โห11ตัวเลยเหรอ โอ้ย โอ้ย12ไหนอีก มีไม่มีเหรอไม่มีอีกมีอีก13 14แล้วก็จะมีด้านในที่เป็นแบบตอนท้ายนะ15ฮะ15เลยเหรอ ทุกคนแล้วมันก็จะมีด้านในอีกนะเป็นการเป็น16เอ๊ะวันนี้เราก็ได้เห็นเจ้า Skibidi แบบเกาะแบบนะ ต่อมาก็ได้ ต่อมาพี่เราก็ได้โผล่พี่ใหญ่เราอย่างเช่นคาเมราแมนก็ได้โผล่มา เพื่อมาช่วย แบบมาบุกฐานพวกมัน เพื่อคีโตะกัน คืออย่างแรกเนี่ยพี่แกโผล่มาครั้งแรกก็โชว์พลังเลยนะทุกคน คือแบบเจ้า Rocket Launcher ตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้เลยทุกคน โผล่มาแค่คาเมราแมนแล้วมันก็ยิงลำแสงใส่เผาไหม้ไปหนึ่งตัว แต่ก็ยังไม่หมดนะทุกคนก็ยังมีเจ้า Rocket Launcher อีกหนึ่งตัวได้ยิงใส่พี่ไททันคาเมราแมนแต่พี่ไททันคาเมราแมนก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรสักนิดเดียว เลยยิง plasma ball ไปอีกหนึ่งอันทำให้มันต้องตายไปเลย หันมาแบบหล่อเท่เดียวพี่ไททันคาเมราแมนเรา แล้วจากนั้นก็ได้มีเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งคล้ายๆ G-Man เลย แบบคล้ายๆ G-Man แต่เป็น G-Man แบบ ตั้งกระจอกแล้วจากนั้นก็มีควันดำที่มี แขนสีม่วงออกมาฟันไปหนึ่งทีทำให้เจ้าตัวนั้นได้ตายลงไป นั่นคือพี่ไททันทีวีแมนเราเอง หลังจากนั้นก็มีเจ้า Skibidi Toilet กับพี่ไททันสปีกเกอร์แมนโผล่มา พี่ไททันสปีกเกอร์แมนเราแบบ โผล่มาครั้งนี้แบบ มีไฟด้วยทุกคน มีไฟโผล่มาแบบโผล่มายังไหม้ไฟไหม้ตัวเองเลยอะ แล้วพี่ไททันทีวีแมนแบบน่าจะสงสารน่าดูเลยแบบ ปล่อยพลังไปให้ ทำให้พี่เกแบบบ้าคลั่งเลยทีเดียวตอนนี้ แต่ทุกคนผมจะ เอาการพูดของท่านทีวีแมนให้ดูตอนท้ายนะทุกคน หลังจากนั้นน่ะท่านสปีกเกอร์แมนก็ได้บ้าคลั่งสุดๆเลย ให้แบบไล่กราดยิงพวกท่าน ไล่กราดยิงพวกSkibidi Toilet Rocket Launcher ทุกตัว คือแบบแล้วจากนั้นท่านพี่ท่าน คาเมราแมนก็ได้ขโมยของจากพวก Skibidi Toilet อีกแล้วได้ขโมยปืนน้ำกรดมา หลังจากนั้นท่านสปีกเกอร์แมนก็ได้โผล่มา โผล่ยังโอเค จากนั้นพี่แกก็ได้โผล่มาแล้วก็ปล่อยลำแสง ทุกคนอาจจะสังเกตว่าไฟมันเปลี่ยนไปนะทุกคนว่าไฟมันเปลี่ยนไปเป็นสีแดงแดงเลยนะ โอ้รอบนี้เป็นฉากตำนานของ EP ที่58ท่านสปีกเกอร์แมนได้โชว์เท่รอบนี้ คือพี่แกเปิดลำแสงแล้วยิงอย่างเร็วนะ ลองหยุดน้องพี่โอ้หยุดไม่ทันแล้วแม่งเร็วจริง โอ้หยุดไม่ได้วะทุกคน คือแบบพี่แกยิงเร็วสุดๆเลยทุกคน แล้วจากนั้นพี่แกก็ได้มานั่งโชว์เท่ แล้วจากพี่แกแล้วท่านทีวีก็ทำหน้าแบบ ระบอก หลังจากนั้นก็มีเจ้า DJ Skibidi Toilet ที่เราไม่ได้เจอมันมาตั้งนาน ผมจำไม่ได้ว่ามันแบบไม่ได้โผล่มานานขนาดไหนแล้วก็อย่าลืมบอกได้นะผม โอ้โหแล้วตอนมันบอกเลยรอบนี้มาแบบของเยอะมาก หลังจากนั้นได้มีแขนทั้ง3อันมาดึงฐานมันออกจาก ตัวมัน ทำให้มันได้ตายลงไป นั่นคือเจ้า Astro Toilet ผม ที่เราไม่ได้เจอมาตั้งนาน พี่ท่าน Cameraman ก็ได้ปล่อยบอล plasma ball ไปหนึ่งครั้ง แต่เจ้า Astro Toilet สามารถรับได้และปล่อยใส่พี่ท่าน Cameraman ไป หลังจากนั้นพี่ท่าน TV Man ก็ได้ปล่อยลำแสงใส่มันไป แล้วมันก็ได้ยิ้มโอ้โห พี่ท่าน TV Man ก็โกรธจัดแล้วผม ได้ warp ดาบเข้ามาในเงามืดนะผมแล้วก็ ฟันมันนะแต่ คือตัวนี้เจ้า Astro Toilet ได้หัวเราะแล้วก็บอกว่า พวกแกทั้งหมดต้องตาย โอเคแล้วจากนั้นก็มีเงาออกมาด้านหลังพี่เกะมันแล้วก็ใช้ดาบสีม่วงฟันแต่มันได้หลบทันสามารถแล้วก็ได้ดึงดาบออกมาก็ ปาใส่พี่ท่าน TV Man ออกไป แล้วมันก็ได้ยิ้มแล้วก็ว่าวับหนีออกไปทุกคน แล้วตัดมาดูที่เจ้าพี่ท่าน TV Man คือแบบ ทะลุมือทีเดียว แบบทะลุแต่ถ้าไม่ทะลุเยอะนั้นทุกคนแบบ ดาบพังหรือมันแขนที่เป็นอยู่ตรงดาบน่าจะพังทุกคน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ได้มี สามสาวพอพักเกิล กลับมาทุกคน คือใช่เลยสามสาวพาพักเกิล ท่านพี่ลาคาเมล่าแมนก็ได้บอกให้สามสาวเข้าไปในฐานทัพพวก Skibidi ให้เร็วสุด หลังจากนั้นพี่ท่าน ลาคาเมล่าแมนก็ได้ พี่ลาคาเมล่าแมนก็ได้ว่าได้บินเข้าไปในฐานทัพ แล้วยิงมัน คือแบบ คาเมล่าแมนได้ฆ่าประมาณ16ตัวนะทุกคน แล้วภาพก็ได้ตัดมาตรง พวกของพี่คิริโตะ ก็คือตอนนี้เหลือแค่กันแค่4คนนะถ้านับพี่คิริโตะไป5คนเลยทุกคน จากนั้นไฟก็ดับลง แล้วก็เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันได้มี ด้านบนมีเสียงอะไรไม่รู้แต่ ที่ทุกคนสามารถเห็นได้เสียงแสงเนี่ยเพราะว่าตรงกล้องด้านล่างเนี่ยเป็นแบบไฟฉายนะทุกคน หลังจากนั้นก็ได้มีเสียงอะไรจากด้านบนนะผมดังตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำ แล้วเราไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าคุณดาฟักบูมได้ <laughs> ปิดจบไปก่อนนะทุกคน คือแบบ รีบปิดไปไหนอะ โอเคผมก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยว